หลานสิไปไสแต่งตัวงามๆหลานไปไสหลานสิไปไส สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยทุกจ้าก่อนลูก จ้างามก่อน สบายดีก่อนลูก สบายดีก่อนอยู่ลำพาบ่จ้ะอยู่ลำพาบ่บ่ไปบ่ ลำพาลูกเนาะ เนาะ เบิ่งเบิ่งแม่สิลงถูกจ้าแม่สิลงถูกจ้าหลายๆอยู่ลำพาเด้อเด้อ อย่าไปนะแม่บ่ ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนอีด่าจะไปทูจ้าบ่ ไปไปให้ยังทู ทูจ้า ตีก่อนนะตีก่อนนะตีก่อนนะ สบายดีก่อนสบายดี สบายดีงามๆก่อน กินบ่ไข่นี่ กินบ่ไข่นี่ ฮะ กินบ่ อยู่ลำพานึงวะ ดงมันยังมันหนาวละ ติ๊ตูตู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  ติ๊ตูตู ดีดูดีดูดีดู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  ม่วนบ่ ม่วนบ่ ดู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 อ่ะทูจ้าทูจ้าทูจ้าให้หลาบ่ลงเด้อทูจ้าเด้อจ้ะทูจ้าเด้อ ทู เฮ็ดได้เฮ็ดได้ ทู เอาวางไว้บัดนี้วางไว้บัดนี้ วางไว้บัดนี้แม่สิลงไปถูจานวางไว้เออ ทู เอาอย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด เอาจ้ะ ใส่บาตรนี่ก่อนบ่ ใส่บาตรน้อยนี่ก่อนบ่ใส่บาตรน้อยนี่ก่อนบ่ เกือบรุดละ หนาวเด้ เฮ็ดได้หนาว ดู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 อย่าแก้ว่าบ่แก้เออบ่ให้กินขนมได้เช้าแฮะ บ่กินขนมนะ แต่เช้าแต่เสี้ยวลาย เอาไปสิให้แม่ มาแม่สิป้อนข้าวนะ หาทองกัน หาทองก่อน กินหม้อไข่ ข้าวโพดแล้วกินไข่ กินบ่ กินหม้อไข่ หืม อุ้ย ไข่แดง อืม แซ่บอร่อย เพิ่นมักกินแนวนี้ได้พี่น้อง อืม อืม แซ่บป่ะ แซ่บป่ะมันมันป่ะ แซ่บแซ่บมันมัน มัน มัน เอาคือไข่ เว้ยว่ะ เว้ยเว้ยของใส่บาทแม่ อย่าจกอ่ะขนมแม่ แม่จะเอาลงใส่บาตรเลยลูก มาให้แม่นะ แซ่บป่ะ แซ่บป่ะ ฮะแซ่บป่ะค่ะไข่ ยังเศร้าโพดเลยพี่น้องเนาะสิลงสิลงใส่บาตรแล้วเนี่ยป้อนข้าวเพิ่นก่อนแหละ ยังเศร้าอยู่ เอามา เออเออเออ ไปเลย ไปเลย ได้ ได้ไปไส มาพี่มาพี่เอามากินข้าวหน่อยไหม อืม นั่งลงก่อน เอาเพลงงามนะ อ่ะเฮ็ดสิบ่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  เฮ็ดสิบ่อ่างามแท้ อ่าแล้วก็ทุจ้าบ่บัดนี้พอสิบ่ อืมงามแท้ปลาลุงเอ้ยผู้ราชนาสิลงใส่บาตรเลย <laughs> มันอยากลงน้ำพี่น้องไอ้จักสิเปิดเอาไปลงด้วยบ่เลย <laughs> อืมไปทุจ้าบ่บัดนี้เนาะ ทุจ้าบ่บัดนี้ ทุจ้าบ่บัดนี้ อ่างามแท้ สบายดีก่อนบัดนี้สบายดีบัดนี้งามเลยงามเลยทุจ้าก่อนบัดนี้ทุทุชี้ก่อนทุ จ้า ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน ทุจ้าเอางามๆเอางามสบายดีแต่ว่าใส่เพลงงามแล้วก็สบายดี แม่ไปเอาน้ำมาให้ก่อนเด้อนางถ่าเด้อใช้เบิ่งอีหล่าอยากเปิดบ่ อืม แม่เอาน้ำมาให้เด้อ น้ำมาให้หน่อยไป
นี่ นี่
อู้ยจกอ่างยังลูกนะ จกอ่างให้ใช้น่ะ พี่เอาไปเลยนะ เอาน้ำไหม ให้ไปให้คุ้มบ่เมื่อกี้นี่นะ สิจกอันนี้ให้คุ้มบ่นะ เบิ่งมาแม่สิใส่ แล้วไปอยากซื้อกินนะฮะ เฮ็ดได้บัดนี้เบิ่งแม่เฮ็ดให้มา นี่ นี่ งามจังเลย วาสนาจะลงบัตรจะป้าลุง
ดูดู ดู ดูดูดู
ทู
ดู
นี่ทูจ้า
ดู
เบิ่ง เออเอา
ลัง
อ่างามแท้บัดนี้
กังกังไก
อ่ะ
ไอ้
อ่ งามแท้
นั่น
ไปทุจ้าว่าบัดนี้ เอาอ่า งามแท้
ดับ
เอาสินบ่บัดนี้เอาสินมานุ่งบ่บัดนี้บ่เอาสินบ่มานุ่งบัดนี้อ่าทุจ้าก็มันทุจ้าทุจ้าเป็นระบ่ใส่ชุดงามนะ
ปัง ไป เอ้ยจุด
อุ้ยทุจ้า
หนาว หนาว
หนาวบ่ หนาวอยู่เฮือนเนาะ
หนาวหนาวหนาว
หนาวแห้งบ่
เรียน
หนาวแห้ง
เรียน
หนาวเด้
หนาว
เย็นเด้
กินได้เลย
หล่าสิไปทุจ้า
เรียน
บอกปะลุงเนาะหล่าสิลงไปใส่บาตรกันเด้อ
จับไป
หล่าสิไปทุจ้า
บัง
เอ้าหายไพ่น่ะ หายไพ่น่ะ
นี่นี่
พอบุญก็ยังบ่ทันมาพอบุญก็ได้ กี่ฮอดบ่กี่ฮอดบ่กี่ฮอดบ่ปะปันกี่ฮอดบ่พร เอาน้ำเนี่ยกินนะเอาน้ำเนี่ย เอากินน้ำไว้ เอาเอากินน้ำแม่น้ำ บ่กินใช่บ่ บ่กินใช่บ่น้ำนะเฮ้ย
ไก่ ไก่
นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งแม่สิว่าอีหลาอยู่เฮือนน้ำพาเนาะ เนาะ แม่ลงแม่แม่สิลงไปทูจ้าเด้อ
จ้า
เออหล่าอยู่น้ำพาเด้อเด้อ
เก้า
เวลาลูกลงนะแม่แม่ใส่ยังทันละแล้วลูกก็อยากขึ้นมาเลย
เฮ้ย
เมื่อไรวะนะ เออ
ปุยไปกับปะ
เออยันน่ะอยู่อยู่เฮือนน้ำพาเด้อเนาะเนาะเนาะมามาแม่ถือแม่ปนน้องหายเบิ่ง มันมันแม่มาแล้วแม่พาลงไปเฮือนเฮือนโอเนาะไปว่าเฮือนโอนะไปบ่ โอแตก เอ้ยโอแตก
โด ปา
ใช่ปะปา
บาบา
ใช่บริมีปะปาเลยปะปายังไม่ได้มายังไม่ได้มาสิหอดแล้วบ่
บาบาปาปาปาอา
ผู้ผู้ห้องอาอยู่พี่ห้องป้าเชียวมาแม่เชียว
แม่
มาแม่เฮิงอะไรจ้ะ ลูกกินฮอดแล้ว อืมโอ้พ่อบุญไปเฮิงอยู่ดิลูกจนบอกให้มาแล้ว เฮิงอยู่ดิป้าป้า ติ๊ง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  รักกันรักกันติ๊ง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 อ่าอืมอืมอืม ปุ๋ย ชี้แพ็คแพ็คคุมคุมมันยัง นอน คุมขึ้นไปสวยแท้มือ สวย เออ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  เออ เออ จึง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 อ่าบ่หาบ่หาแม่มึงอ่าเขียวสิออกอีกแล้วพอจากน้ำลายเฮยอันนี้ เอ๊ะเขียวโคกค่ะก็ออกเขียวยังไงเขียวเขียวมาว่าตัวนี้นะ เขียวมา เขียวมาบ่นี่นะ
มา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 
เขียวมาน้อย เขียวมาน้อย หนาวหนาวพี่น้องเนาะ น้ำหมอกออกมืดคือบ่ดิ้นลูกโตะนะบ่ดิ้นมันสิทับลูกฮะ มันสิทับลูกฮะให้สิดิ ฮันง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องไปนี่นั้น ง่วงนอนนะจ้า ง่วงนอนนะจ้า ง่วงนอนนะจ้าเบิ่งผมทางหูว่า คันบ่ คัน เฮ้ยผมงอกบ่ คัน คันแหงบ่ ติ๊ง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  มู ใช่ไหม ไป
ไป
อาทิตย์นะ อาทิตย์จะไปโรงเรียนลูก
ยัง
หล่าได้ไปโรงเรียนบ่ไปบ่ไปเนาะไปโรงเรียนได้เนาะ เนาะ ไปโรงเรียนไม่ผิดเนาะ ตกนะหาตกนะหาจะขึ้นไหม เหมือนความขี้ดื้อเพิ่น ตกลูกอะตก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 บ่ย่านตกแท้ ย่านเด้ได้ขึ้นชูมุกเรียถ้าย่านเด้ได้ ลงมาก็ ห้องช่างเรายังเป็นเราสิมาง่าย เราบ่มาแล้วป่านะ เออ ป่าบ่มาแล้วมาหาหลานแล้ว กินฮอดแล้วว่าจังห้องมานะ บ่ กินฮอดปลาบ่จังห้องมานะ หืม กินฮอดแล้วบ่ บอกแล้วนี่บอกแล้วนี่ฉันกินฮอดแล้วกัน บอกแล้วแล้วเมืองคลิปแมลงแล้วก็มาแล้วนี่ เมืองคลิปหลานแมลงมาแล้วแมลง ป้าชิดอก ห้องแล้วนะเออป้า ป้าป้าเฮ้ย ล่ะอยากไปซิ่งเหรอ บ่ย
นุ่ม
อยากไปดินสไลเดอร์บ่บ่มีแล้วสไลเดอร์อยู่ไกลนะเว้ย
ไปที่ไหน
บ่มีสไลเดอร์อยู่ไกล บ่มี
อามี
แม่ ห้องแม่แล้วพี่ห้องอามี แม่ใช่แม่น่ะใช่แม่น่ะ ตึดึงตึงดึงตึงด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 ึงอืมหอมแน่แจ่ม อาจจะเอามาทุจ้ากันไปไปไปแม่สิลงบาทไปไปอ่ะทุจ้ากันจ้างามกันไป ไปสับไป ลงก่อนเดี๋ยว สวยเติบไปปะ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 อู้ยสิไปอยู่บ่ สิไปแล้วแม่อยู่บ่ อ่ะเชิญ เอินมาเฮินมาชาน <laughs> โม่ จุบอ่อน โอเคสนอเฮยพี่น้องไปจอยกับสิลงบัตรก่อน บุจักว่าสิให้วาสนาอยู่น้ำตาสาวเพิ่นมาจักพี่น้องเนาะเราเอาลงน้ำกับสิบใบดอกแบบนี้ หนูน้ำพาลูกเด้อหาแม่เด้อเดี๋ยวแม่ขึ้นมาเด้อ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวแม่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่พาไปดินเด้อไปดินเฮือนตู้ย่อยเขาเด้อ ตู้น้อยเด้อ โอเคสนอเฮยพี่น้องไปจอยกะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยที่เขามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวเข้ามาสบายดีป้าลุงไปไปดีป้าลุงแล้วลูก สบายดี เออเอ้าคุณมีแต่หาวแค่นี่ สบายดีก่อน มาได้ไหม สบายดีเอาคือเห็ดตาขี้ได้แห่ ไม่งามแท้เห็ดตาเฉียงดึงตึงอยู่นี่เออตาเออต้องโชว์เขียวอีกอืมนะอืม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 อ่ะปิดกล่องเอาปิดกล่องปิดกล่องไปปิดกล่องไป อ่ะเอาไปปิด ไปปิดกล่องให้แม่ด้วย แม่บายก่อนแม่บายก่อนก่อนสิปิดนะบ๊ายบายค่ะ
ไหน